ขึ้นชื่อว่าผัดฉ่าก็จะต้องนึกถึงอาหารรสจัดและร้อนแรง เวลาผัดก็จะได้ยินเสียงดังฉ่าฉ่ามาพร้อมกับกลิ่นหอมฉุยของสมุนไพรไทย แต่จะทำยังไงให้อร่อยตามแบบของดิฉัน เราต้องมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
หนึ่งในอาหารไทยที่ขึ้นชื่อในเรื่องรสจัดและร้อนแรงก็คือผัดฉ่า ซึ่งมีที่มาจากเสียงผัดดังฉ่าฉ่านั่นเอง เพราะเคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้อยู่ที่ความเร็วในการผัดและใช้ไฟแรง ยิ่งได้อาหารทะเลมาเข้าคู่กับสมุนไพรไทยยิ่งเข้ากันได้เป็นอย่างดี พร้อมกันหรือยังคะ ดิฉันจะเปิดสูตรผัดฉ่าทะเลให้ได้ลองทำตามกันค่ะ ใน Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน ขั้นตอนแรกเราจะสับกระเทียมหอมแดงข่ากระชายและพริกชี้ฟ้าแดงเข้าด้วยกัน สับให้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ การทำผัดฉ่านะคะ เริ่มจากตั้งกระทะเปิดไฟแรง ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ รอจนกระทะร้อนจัดนะคะ เราก็จะใส่เครื่องผัดฉ่าที่เราสับไว้ลงไปค่ะ ใบมะกรูด พอเครื่องผัดฉ่ามีกลิ่นหอมแล้ว เราก็จะใส่อาหารทะเลที่ลวกไว้ลงไป เราลวกก่อนเพื่อให้ใช้เวลาในการผัดน้อยลงค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย และเคล็ดลับความอร่อยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ซอสปรุงรสลุงหนวดฝาส้มภูเขาทอง จะผัดอะไรก็อร่อย รสชาติกลมกล่อมค่ะ จากนั้นนะคะ ปรุงรสด้วยพริกไทยป่นน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยกระชายหั่นนะคะ โหระพา พริกชี้ฟ้าหั่นนะคะ ปิดท้ายด้วยพริกไทยอ่อน ปรุงรสใส่ความเป็นไทยด้วยน้ำปลาเพียงเล็กน้อยค่ะ เคล็ดลับสำคัญนั่นก็คือการผัดเร็วๆบนไฟแรง เพราะว่าจะทำให้สมุนไพรไทยมีกลิ่นหอมและอาหารทะเลไม่สุกเกินไปจนแข็งค่ะ เป็นอันเสร็จ เสร็จแล้วเราก็จัดลงจานค่ะ ตกแต่งด้วยใบโหระพาสดเพื่อความสวยงามค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหม
ผัดฉ่าทะเล ความอร่อยอันร้อนแรงจากเครื่องสมุนไพรไทยนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นข่ากระชายพริกไทยสดที่นำมาผัดกับอาหารทะเลครบเครื่อง จนส่งกลิ่นหอมคลุ้งเตะจมูก และหยอดซอสปรุงรสฝาส้มลุงหนวดภูเขาทองลงไปเล็กน้อย ก็ทำให้เมนูนี้มีรสกลมกล่อมยิ่งขึ้น ขอแค่มีข้าวสวยร้อนๆ เมนูเดียวก็อร่อยอยู่หมัด จนอยากทำซ้ำเป็นแน่
แค่เห็นสีสันก็รู้ได้ถึงรสที่จัดและร้อนแรง ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.